เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย หมอบอกให้ญาติทำใจ แต่ อาการดีขึ้นด้วยยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง
นี่ก็มะเร็งปอดนะเราเคสประเภทที่หนักๆเอามาให้ท่านได้ดูยิ่งคุณปู่เนี่ยไม่รอดอยู่แล้ว มะเร็งปอดระยะสุดท้ายเนี่ยแล้วหมอบอกว่าบ่ายเนี่ยเข้าวัดให้มารับปู่แต่เช้านะ ให้ไปทำใจดูใจทางบ้านเขาเตรียมงานศพอะไรเรียบร้อยเป็นปู่ของน้องไก่น้องไก่ได้มาในที่นี้ไหมคะ ไม่ได้มานะน้องไก่ที่สวยปิ๊งน้องไก่เขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย หมอบอกว่าให้ทำใจอยู่กับบ้านไม่ต้องมาหาผมแล้ว ตอนที่มานั่งฟังในรัฐเนี่ยนั่งก็ลำบากหัวทิ่มหัวตามเพราะไม่มีแรงและผอมเหลือซีดจนไม่มีเลือด ในรัฐบอกน้องไอ้เกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดโยงหึงง่ายมาก โยงหึงง่ายมากไม่ยากเลยเพราะโยงก็ไปล้างระบบเลือดให้ได้ซะก่อนถ้าระบบเลือดสะอาดแล้วทุกอย่างจะกลับมาดีเขาตื่นเต้นมากก็ยังมีช่วยยามียาช่วยเขาได้ เขาก็ซื้อโยงหึงเข้าไปน้องไก่ก็ดื่มโยงหึงไปชุดหนึ่งปรากฏว่าผลเลือดเข้ามาเป็นปกติมาเลยนี่ในการที่คุณปู่ป่วยน้องไก่ก็มียาโยงหึงทางบ้านโทรมาว่าไปดูใจปู่น้องไก่ก็เลยเอาโยงหึงเนี่ยไปกอกปู่ นะจากซึ่งแย่และแน่แย่และอึดอัดแน่นจนไม่ไหวพ่อหมอบอกว่าบ่ายนี้เข้าวัดแต่เมื่อปู่มาดื่มโยงหึงดื่มแค่ขวดเล็กดื่มไปแค่3 วันจากที่หลับและแผ่วไปเรื่อยหัวใจก็แผ่วไปเรื่อยปรากฏว่าเริ่มดีขึ้น3 วันเนี่ยกอกไป3 วันขวดเล็กจะไม่หมดเลยนะคะปู่ลืมตาจากหลับสนิทกอกต่ออีก2 วันเป็น5 วันปู่ร้องหิวข้าว5 วันขวดเล็กหมดแล้วก็ไปซื้อขวดใหญ่โอ้คนฮือฮามากในหมู่บ้านปรากฏเราไปซื้อขวดใหญ่มา1 ขวดสรุปแล้วดื่มโยงหึง1 ใหญ่1 เล็กใช้เวลาแค่16 วัน16 วัน แต่ตัวยังซีดอยู่เห็นไหมคะ ตัวยังซีดเซียวอยู่เห็นไหมคะแล้วดื่มต่อเนื่อง1 เดือนเต็มหลังมาดื่มโยงเหิง ที่ในรัฐเอาภาพเหล่านี้มาให้ท่านได้ดูเนี่ย นี่คือโรคที่ยากของโรงพยาบาล นี่คือขยะโรงพยาบาล เห็นไหมซ่อมไม่ได้ก็กลับไปตายบ้าน หรือจะใช้คำพูดเสมอผมรักษาคุณสุดความสามารถแต่คนเหล่านี้เห็นไหมมารอดได้โยงเหิงเพราะนั้นในรัฐถึงได้บอกว่าอยากให้ท่านมั่นใจมากขึ้นว่าโยงเหิงช่วยได้ คนที่มีบุญถึงจะได้ดื่มเคสนี้เขามีบุญไหมคะ พูดไม่ได้ย้อนกลับไปดูสักนิดหนึ่ง นอนนิ่งๆพูดก็ไม่ได้ลมหายใจก็จะไม่มีที่ประจรก็แผ่วไปเรื่อยๆไม่รู้สึกตัวท่านคิดไหมว่าเขายังได้ดื่มโยงหึงแล้วท่านที่มานั่งในที่นี้จะได้ดื่มโยงหึงไหม มีบุญอย่างปู่เขาไหม แน่ใจ เดี๋ยวก็บ่นยาแพ้ที่หาย ปู่เขามีบุญไงเขาถึงได้ดื่มเห็นไหม พูดก็ไม่ได้แล้วจะตายยังรอดเลยเพราะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงเพราะนั้นไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาในรัฐถึงได้กล้าการันตีมาทั่วประเทศไทยเลยนะไปมายาที่พม่าก็ยังการันตีถ้าคุณป่วยเป็นโรคอะไรแล้วดื่มโหย่งเหิงไม่ดีคุณไม่ต้องไปดื่มยี่ห้อใดในประเทศไทยโอเคไหมคะ มั่นใจไหมคะ
อย่ารอให้หมอมากำหนดอายุไขของเรานะครับ ให้สุขภาพที่ดีเท่ากับให้รางวัลแก่ตัวเอง ให้ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงดูแลคุณนะครับอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
โยงเหิงยาน้ำคุณภาพ
อิ่มอาบชีวิตอมตะ
ปลอดโรคภัยอายุวัฒนะ เปี่ยมด้วยพละ พลังตลอดชี